เมื่อคืนนี้ก็รายงานเงินเฟ้อทั้ง 2 ประเทศนะครับ ของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ in line นะครับเงินเฟ้อญี่ปุ่นเนี่ยออกมานะครับ อยู่ที่ 3% นะครับ <coughs> ซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่ามันเกิน target มาแล้วนะ คืออย่างที่บอกไปคือ BOJ เนี่ยถ้าคุณสังเกตดีๆ คือญี่ปุ่นเขาก็เป็นคนอยู่ในโหมดแบบ conservative นิดนึงมาจริงๆมาสักพักแล้วนะก็คือด้วยความที่ว่าเขาอะอยู่ใน lost decade เขาอยู่ในภาวะเงินฝืดมานานอะ พอเวลาเงินเฟ้อมันค่อยๆขึ้นนะครับ มันไม่จำเป็นว่าแตะ 1.9 แล้วไปแตะ 2 ปุ๊บ พอเวลา hit target ปุ๊บ แล้วมันต้องขึ้นดอกเบี้ยไม่ใช่ เห็นไหมครับว่าทั้งกราฟข้างล่างขวามือเนี่ย คุณจะสังเกตได้เลยว่าเขาต้องมี buffer เผื่อก่อน นะครับ คือแบบต้องเห็น wage growth แบบ 3% 4%เพื่อให้มันสร้างเงินเฟ้อในฝั่ง demand นะครับและในขณะเดียวกันเนี่ย ในขณะเดียวกันคือมันก็ต้องเกินไปสักระยะหนึ่งอ่ะไม่ใช่ว่า 2.1 2.2 แล้วคุณส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยแล้วไม่ใช่ เขาก็ต้องระวังว่าขึ้นปุ๊บมันก็เงินเฟ้อจะกดหรือเปล่า แต่อันเนี้ยจะเห็นได้เลยว่าเฮ้ยมันอยู่กรอบถ้าคุณลองดูเส้นประสีขาวอ่ะ เห็นไหมครับว่านะตั้งแต่ในช่วงเดือน ธันวาคมปี 24 ที่ผ่านมาเนี่ย เงินเฟ้อมันอยู่ต่ำกว่าเส้นประสีขาวมาตลอดทางอ่ะ เห็นไหมครับว่า มันอยู่สูงกว่ามาตลอดทาง นะครับ ซึ่งอันนี้คือในฝั่งของตัว CPI นะครับ ซึ่งถ้าคุณดู overall แล้วอ่ะนะครับ มันก็คือใช้คำว่ามันสูงกว่าเกณฑ์มาสักระยะหนึ่ง นะครับ แล้วก็บางทีคือเขาบอกว่าถ้าดูในฝั่งของตัว core เนี่ย นะครับ มันอยู่ above BOJ target เนี่ยมา 44 เดือนติดต่อกัน 44 เดือนติดต่อกันนะ ความหมายก็คือเฮ้ยขอให้มัน make sure ก่อนว่ามันจะไม่กลับไปเป็นเงินฝืดอ่ะ อันนี้มันมีความสำคัญมากนะครับทุกคน คือหมายความว่าบางประเทศเนี่ย คือแตะปุ๊บขึ้น แตะปุ๊บลง คือกรอบ 2%เนี่ย แตะลงปุ๊บขึ้น แตะขึ้นปุ๊บลง หมายถึงว่าเงินเฟ้อกับดอกเบี้ยแล้วก็ดอกเบี้ยกับเงินเฟ้อนะ แต่ของญี่ปุ่นคือเขาก็ต้องให้มันเกินแบบไปปีหนึ่ง2ปีก่อน นะครับให้มันแบบ make sure ก่อนเลย อย่างอันเนี้ยเห็นไหมครับว่าตั้งแต่3Q 2ตั้งแต่ 3Q 23อ่ะจนถึงตอนนี้ก็ 40 กว่าเดือนติดต่อกันแล้วอ่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปคือเฮ้ย wage growth โตดี นะครับแล้วก็ในฝั่งตัวเงินเฟ้อของทางประเทศญี่ปุ่นมันก็เกินเกณฑ์มาสักระยะหนึ่งแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เริ่มส่งสัญญาณแล้วว่าอ่ะ เอาอีก 25 basis point ขึ้นเป็น 0.75 แล้วกันนะครับลงไปดูในไส้ในเนี่ยก็พบว่าเงินเฟ้อที่มันมีการปรับตัวขึ้นมาในรอบนี้เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันถูกพุชจากราคาพลังงาน นะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ย มันต้องมีการนำเข้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็พยายามจะ ประคองค่าเงิน นะครับเพราะว่าถ้ามันอ่อนจนเกินไปเนี่ย มันก็เป็นการนำเข้าต้นทุนที่มันสูงแล้วมันก็กลัวว่าไอ้ 3% จากชาร์ตนี้มันจะเอาไม่อยู่ ก็พยายามส่วนหนึ่งก็คือพยายามจะหา indirect benefit indirect แบบตัวทางอ้อมของการที่พยายามจะลดค่าเงินเยน ให้มันแข็งค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์หรือประเทศอื่นๆที่เขามีการนำเข้า เพราะตอนนี้เนี่ยเหมือนกับมันก็แลก1บาทไปเป็นเยน5นะเพราะมันลงเหลือ 0.2 แล้วอ่ะทุกคน นะครับมันก็ต้องเหมือนกับอ่ะขึ้นละนะครับเพื่อประคองให้แข็ง ให้พอแข็งปุ๊บก็นำเข้าสินค้าพลังงานเงินเฟ้อจะไม่ได้ต้องพุ่งขึ้นอย่างมีนัยยะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่ผ่านมากลัวว่ามันเกิน2มานิดเดียวตอนนี้กลัวว่ามันกำลังจะเกิน3ไปเยอะ เพราะฉะนั้นบริบทแบบนี้มันเป็นบริบทแบบไม่ได้เป็นปัจจัยลบต่อตลาดหุ้นอย่างที่แบบหลายๆคนมีความกังวลนะผมว่านะ คือถ้ามันขึ้นโดยความไม่พร้อมอันนี้โอเค แต่ถ้ามันขึ้นบนความพร้อมอันนี้ไม่น่าซึ่งโอเคล่าสุดนะครับอ๋อผมเช็คแล้วในแชทบอทนะครับปัจจัยหลักๆนะครับ โทนเนี่ยไม่ได้อยู่ที่รอบนี้ โทนไปอยู่ที่ความ hawkish หรือ dovish ของทางคุณอุเอดะที่จะส่งสัญญาณต่อดอกเบี้ยในปี 2026 นะครับโทนมันจะไปอยู่ตรงนั้น นะครับเพราะตอนนี้มันก็เทรดอยู่ประมาณ155ดอลลาร์เยน นะครับแต่เดี๋ยวมาดูกันว่าโทนเนี่ย ของญี่ปุ่นเนี่ย คือมันจะไปในทางแบบกี่คือตอนนี้เสียงมันแตกญี่ปุ่นเนี่ยคือเหมือนอเมริกาเอางี้คืออเมริกาณวันนี้1 2 3 4มาหมดอะแต่เดี๋ยวอธิบายให้ฟังเมื่อก่อนเมื่อของเราอยู่ stance 3ครั้งนะตลาดอยู่2 dot plot อยู่1แต่เมื่อวานนี้พอเงินเฟ้ออเมริกาประกาศปุ๊บมีคน call 4ครั้งแล้วนะครับแต่เห็นได้เลยว่าโอ้โหเฮ้ยมัน vary มาก ซึ่งมันก็ไม่แปลกว่าทำไมตลาดมันผันผวนสูงมากคือปกติอ่ะมันจะห่างกัน 1-2 ครั้ง โหยตอนนี้เฟดล่อ 1-4 ครั้งแล้วอ่ะความต่าง ซึ่ง BOJ ด้วยและมันดันเป็น2ประเทศที่มันมีความ carry trade ต่อกัน ประเด็นมันคือตรงนี้ ว่าในปี 2026 เนี่ยมันหนึ่งในปัจจัยความเสี่ยงของการ swing trade คือดอกเบี้ยของ BOJ กับดอกเบี้ยของ Fed เนี่ยซึ่งเป็นพี่ใหญ่เบอร์หนึ่งของทั้งภูมิภาคเลยเนี่ย มันดันไม่นิ่งทั้งคู่ นะบางคนบอก BOJ 50 pip ก็เก่งแล้วเคยขึ้นจะแรงกว่านี้แต่สุดท้ายก็ขึ้นไม่ได้บางคนบอกไม่ได้แล้วภาพแบบนี้มายังไงก็ต้อง 75 เหมือนกับเฟดครับ อย่างเงี้ยแหละมันจะสนุกคือถ้ามันเหมือนกันเป๊ะๆคาดการณ์เหมือนกันเป๊ะๆอันนี้มันจะไม่สนุกต่อการลงทุนมันจะไม่มีความผันผวนมันจะไม่มีคน gain มันจะไม่มีคน loss แต่อย่างเงี้ยมันจะสนุกคือคิดต่างนะครับ ใส่ position ความเห็นต่าง long call short put อะไรก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ย ความผันผวนมันจะเกิดขึ้นแน่นอนแต่ผมไม่ได้บอกว่ามันปัจจัยลบนะ มันมีความผันผวนเกิดขึ้นแน่นอนนะครับอันนี้เป็นหนึ่งในประเด็นที่ถูกตั้งคำถามไว้เลย นะครับว่า BOJ กับ Fed นะครับปีนี้คงนอนมาตรงจบตรงนี้แล้วแหละนะครับก็ Fed ผ่านไปแล้ว BOJ ก็ 0.75 เนี่ยแหละบ่ายวันนี้ นะครับคำถามเลยคือปีหน้าเท่าไหร่ อันนี้ก็คือเป็นภาพ คร่าวๆ ผมกดให้ทุกท่านดูตรงนี้นิดนึงดีกว่านี่คือที่ consensus คาดนะนี่ คือมันนอนมา 0.75 ปีนี้แหละนะครับนี่ครับ 72 0.72 ก็คือ 0.75 แล้วกันนะเพราะว่ามันบ่ายวันนี้แล้วมันไม่ dip ละนะครับแต่คุณดูนี่ 4Q26 นี่1อะนะเห็นไหมครับว่ายังมีคน call 1ยังมีคน call 1.25 เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายคืออะไรความหมายคือวันนี้ 0.75 นะครับปีหน้าเนี่ย ยังมีคน call ขึ้นแค่1ครั้งอยู่เลยกับ2ครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ย BO อันนี้คือ consensus ของ Bloomberg นะ นี่คือ consensus ของ Bloomberg นะยังมองแค่1ถึง 1.25 ถูกไหม ดู 4Q26 นะเห็นไหมครับ ว่าแต่ถ้าบ่ายวันนี้ ถ้าออกในเชิงออกคอกของคนทางคุณอุเอดะนะครับมันปรับจาก1กับ125ไปเป็น125กับ15นะก็เดี๋ยวจะบันเทิงกันหรือเปล่าเดี๋ยวมาคุยกัน